การจัดการระบบการผลิต คือการเรียนรู้ที่จะเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต และลดต้นทุนการผลิตข้าวอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ และสามารถเลือกเฟ้นประสบการณ์จากชาวนาต้นแบบให้เหมาะสมกับวิถีชีวิตตนเองได้ โดยมีจุดมุ่งหมายคือ การสร้างกำไรจากการขายข้าว ซึ่งการจะทำนาให้ได้กำไร ก็ต้องเรียนรู้วิธีลดต้นทุนให้ได้มากที่สุดนั่นเอง แต่การที่เกษตรกรทุกคนจะประสบความสำเร็จเหมือนชาวนาต้นแบบได้นั้น ทุกระบบการผลิตต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของการทำบัญชี เพราะมีแต่การทำบัญชีเท่านั้นที่จะช่วยให้ชาวนาทุกคนหลุดพ้นจากภาระหนี้สินได้ เมื่อเกษตรกรทุกคนมองเห็นว่าบัญชีช่วยปลดหนี้ได้จริงแล้ว การจะมุ่งหน้าสู่ความเป็นชาวนาเงินล้านก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เพราะแม้แต่คุณชัยพรพรหมพันธ์ก็เคยยากจนมาก่อน ต้องดิ้นรนต่อสู้ถึงขนาดไปสมัครเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน หวังเพียงให้ได้สวัสดิการ ลดค่าเทอมให้ลูกๆ แต่วันนี้ชัยพรคือชาวนาเงินล้านที่ใครๆก็รู้จัก มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย เดินทางเข้ามาเรียนรู้และมุ่งมั่นที่จะเดินตาม โดยมีเคล็ดลับง่ายๆว่า เป็นชาวนาต้องลงมือทำด้วยตัวเอง เป็นชาวนาต้องขายข้าวเอากำไร
เราทำเนี่ยเรามีจุดมุ่งหมายก็คือเราทำนาเราต้องเอากำไร ทีนี้เราวิธีการที่จะทำเอากำไรก็คือเราก็ต้องลดต้นทุน ถ้าเราตั้งใจจะทำเนี่ยมันลดต้นทุนได้ทุกอย่างเลยอ้าวค่าทำเทือกอ้าวเราก็ทำเองใช้พวกปุ๋ยอินทรีย์ก็ลดต้นทุนได้สารเคมีประเภทยาฆ่าแมลงเราก็สามารถผลิตสมุนไพรควบคุมแมลงได้แทนสารเคมีได้มีตัวทดแทน แต่ลงถ้าเกษตรกรทั่วไปโอ้โหทำระบบผู้จัดการนาจ้างเขาทุกอย่างเลย พอจ้างเขาทุกอย่างเนี่ยใครก็จะมาทำให้เนียนนะ ก็ไปกับค่าใช้จ่ายหมด แล้วก็มาบ่นว่าทำแล้วก็ไม่เหลือ ในกรณีที่ข้าวถูกสุดๆเลยตอนนี้ถ้าเกิดเราทำระบบผู้จัดการนาเนี่ยและใช้สารเคมีนะสี่พันกว่าร่วมห้าพันข้าวหกพันแล้วมันจะไปเหลืออะไรเราทำเราจะทำเอากำไรก็ต้องมาลดต้นทุน
การลดต้นทุนการผลิตในทุกรูปแบบ คือประสบการณ์ที่สั่งสมมาอย่างยาวนาน แม้จะเคยเดินผิดทาง แต่ก็สามารถกลับตัวได้ทัน จนประสบความสำเร็จขายข้าวเปลือกหยิบเงินล้านได้ทุกปี แต่ชาวนารุ่นใหม่ที่ซึมซับความผิดพลาดจากชาวนาพ่อแม่ พวกเขาจะเดินไปทิศทางใด พิชิตเกียรติสมพร และอุดรรูปโฉม คือตัวอย่างของชาวนารุ่นใหม่ที่ใฝ่เรียนรู้สร้างเครือข่ายกลุ่มเกษตรกรที่ใช้เทคโนโลยีและความรู้ทางวิชาการ เข้ามาวางรากฐานที่ถูกต้องในการทำเกษตร
การลดต้นทุนการผลิตแล้วก็เพิ่มผลผลิตของข้าวเนี่ยอันดับแรกเลยนะครับเราควรจะมีการทำนาแค่ปีละสองครั้งปกติส่วนใหญ่เนี่ยเราจะทำนากันปีละสามครั้งพอเราทำสามครั้งเนี่ยผลผลิตก็ได้ไม่เต็มที่เราก็ลงต้นทุนเยอะ แต่ถ้าเราทำสองครั้งเนี่ยเราได้มีการพักดินบ้างหรือเพิ่มการปรับปรุงดินเนี่ย จะทำให้เราลงทุนน้อยแล้วก็ผลผลิตเราก็จะดีขึ้น
และนอกจากการลดต้นทุนการผลิตข้าวจนนำไปสู่การสร้างผลกำไรได้อย่างเห็นจริงแล้ว การเพิ่มมูลค่าผลผลิตและการตลาดก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะทำให้เกษตรกรได้มองเห็นตัวอย่างความสำเร็จ อย่างเช่นคุณวลิตเจริญสมบัติ
ประเทศไทยเนี่ย เคยเป็นแชมป์ในเรื่องของการส่งออกข้าวไทยเป็นที่หนึ่งของอันดับโลกมาโดยตลอดแต่จะมีประโยชน์อะไรที่ประเทศไทยเราได้อันดับหนึ่งของโลกแต่พี่น้องเกษตรกรไทยยังยากจนและเป็นหนี้อย่างข้นแค้นอยู่ตลอดทุกวันนี้เพียงแต่เราหันมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนแนวความคิดต่างๆมาทำข้าวคุณภาพต่างๆเพียงแต่เราจะทำยังไงจะพลิกวิกฤตตรงนี้ให้เป็นโอกาสนั่นคือโจทย์ที่พี่น้องชาวนาไทยจะต้องคิดใหม่และทำใหม่เพื่อไปสู่การผลิตที่เป็นคุณภาพนะครับเมื่อนั้นเราจะอยู่กันอย่างมีความสุขหมดหนี้หมดสิน
ข้าวคืออาหารหลักที่คนไทยต้องกินทุกวัน วันละหลายๆมื้อ มื้อละนับพันเมล็ด ดังนั้นข้าวทุกเมล็ดที่เราทุกคนได้กิน เราจึงไม่เคยลืมบุญคุณชาวนา ที่อดทนเหนื่อยยากปลูกข้าวให้เรากิน แต่วันนี้กระดูกสันหลังของชาติกำลังผุกร่อน ประเทศชาติต้องล่มสลาย หากชาวนายังประสบปัญหาหนี้สินอยู่อย่างนี้ ดังนั้นจึงถึงเวลาแล้วที่ชาวนาทุกคนต้องยืนอยู่บนลำแข้งของตัวเองให้ได้ ด้วยการปรับเปลี่ยนแนวคิดการทำนา มองหาวิธีการทำนาแล้วไม่ขาดทุน เพียงแค่คุณเดินตามคนที่ประสบความสำเร็จแล้วเท่านั้น